มีนาว สวัสดีจ้าทุกคน เจอกับโมอีกแล้วค่ะ กับช่องมีนาวนะคะ วันนี้นะพาทุกคนมาแซ่บกับส้มตำหนวดหมึกนะคะ วันนี้อยากกินนะก็เลยได้ได้หนวดหมึกมานะ น่ากินมากๆเลย กินเลยทุกคนดูจากสีสันก็คือแซ่บมาก ใช้มือเลยนะ นี่คำใหญ่ๆเลย มาแซ่บๆน้ำกันจ้า อืม ผัก อืม กินกับผักผักชี ชีลาว แล้วก็อันนี้ก็ผักชีเนาะ แล้วก็ต้นหอม แดดิด เผ็ดแซ่บเหมือนเดิม อืม พริกสดกับพริกแห้ง หอม อืม แซ่บหลาย หนวด หนวดหมึก รสชาติแบบ เผ็ดเปรี้ยวหวาน เผ็ดออกหูเลยอะ พริกก็คือประมาณห้าสิบนะทุกคน ไม่รู้จะใส่เยอะทำไมนะ แต่ว่า บางทีก็พริกเผ็ด บางทีก็พริกไม่เผ็ดไง อืม หอม หอมผักชี ม้วนใส่ผัก อร่อยจริงทุกคน เมื่อวานไม่ได้ เออ เมื่อวานไปกินเออหมูกระทะ คนเยอะทุกร้านเลยทุกคน เพราะว่ามันเป็นวันหยุดเนาะ วันเข้าพรรษาใช่ไหม อืม โห แบบเต็มอะ โมก็เลยไปนั่งกินร้านหมาร้องไห้ที่เคยออกคลิป ที่เคยทำคลิปเนาะ เพราะว่าร้านอาหารไม่เปิดเนาะ เปิดแต่ขายอาหาร สองวันใช่ไหม นิวก็ไม่ได้ไปร้องเพลง ก็เลยกลายเป็นว่างเลยนะทุกคนนะ ก็เลยอดรายได้เข้าเลย นักดนตรีก็คือไม่มีรายได้เลยจ้ะ เอาวันสำคัญทางศาสนานะ โอ้ เผ็ดแซ่บมาก ช่วงนี้นิวเล่นดนตรีทุกวันเลยนะทุกคนก็เลย ถ้าเป็นของแซ่บๆ นิวก็จะงด จะว่าไปก็คือมีเกือบทุกวันอะ บอกว่าให้พอแล้วพอแล้ว เล่นเท่านี้พอไม่ต้องหาเพิ่ม เผ็ดแต่อร่อย อืม พริกเผ็ดมาก อืม เผ็ด แซ่บหลาย เจ็บเหงือกเลยเนี่ย เผ็ดมากทุกคน โอเคค่ะ คลิปนี้ก็แซ่บๆนะคะ กับตำหนวดปลาหมึกเนาะ อร่อยมาก เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้โมด้วยนะ กับช่องมีนาวนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
มีนาว